เฮ้ย พยายาม
Give me, give me, give me more.
น้อง
Give me more.
เอาหิมะมาขว้างใส่กัน
Not me. No.
ค่ะหิมะยังไม่ละลายเลยค่ะ I'm here have more Papi over there have a lot have a lot over there แล้วหิมะ ขาวกุเลยค่ะมัน เราจะเดินข้ามด้วยค่ะเดินข้ามหิมะ หิมะยังไม่ละลายเลยจ้า บนเขาแต่ว่าไม่หนาวเลยค่ะทุกคน ไม่หนาวเลย บรรยากาศกำลังดี มีพาไปจับหิมะด้วยค่ะ อาจจะ เห็นไหมนี่ อาจจะสกปรกหน่อยนะคะเพราะว่าเข้ามาก็ดินนะคะ บนภูเขาค่ะนี่ หิมะค่ะ ทันถึงยอดเลยทุกคน ทันถึงยอดภูเขาเลยค่ะ บรรยากาศ ค่ะพาเดิน ไปหิมะด้วยค่ะทุกคน แล้วก็จะทำบันไดไว้ให้ลูกชายด้วยค่ะเขาเหยียบมา นี่ค่ะ หิมะค่ะ ขาวๆอยู่เลย ทำบันไดให้ลูกชายค่ะ รองเท้าเจาะไปนี่ค่ะ เห็นไหมคะ รองเท้าเจาะ Where is it?
Wow, that's a big question.
บรรยากาศค่ะทุกคน ใกล้ถึงยอดเขาแล้ว
Almost
ยังไม่ถึงเลย นู่นค่ะนู่นอีกเขาลูกหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนลูกแรกผ่านไป ต่อไปลูกที่สองที่สามตามมาค่ะ ไปเจอกันค่ะเดี๋ยวพักเหนื่อยค่ะเดี๋ยวหนูจะพา ต่อจากวิดีโอที่แล้วด้วยค่ะจะพาขึ้นไปต่อลูกสองลูกสามนะคะอันนี้ลูกแรกนุชเพิ่งมาถึงค่ะ ใช้เวลา ชั่วโมงครึ่งค่ะที่นุชเดินขึ้นมาเนาะค่ะจากวิดีโอที่แล้วด้วยค่ะทุกคน โอ้เหนื่อยแรงแต่บรรยากาศเห็นไหม สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป พักกลางวันเนาะค่ะไปกินแซนด์วิชอยู่บนนู่นนะคะบนยอดเขาหิมะยังทันละลายเลยค่ะทุกคนเห็นไหมนุ่น หิมะเต็มเลยค่ะแต่ว่าไม่หนาวเด้อค่ะ ไม่หนาวนะคะไม่หนาวนู่นหิมะค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศรอบๆสวยงามมากค่ะนุชเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนเลยค่ะ เหนื่อยเหนื่อยค่ะพักเหนื่อยก่อน เดี๋ยวนุชจะเดินต่อเด้อค่ะเดี๋ยวนุชจะให้ดูวิวเด้อค่ะวิว วิวที่นุชขึ้นมาเด้อค่ะนี่นุชยืนอยู่บนเขาลูกแรกเด้อค่ะ นี่ค่ะ airport ค่ะ airport ใหญ่ๆ airport เด้อค่ะ อันนู้นเขาลูกนุ่น เขา ไปจ้ะนุชจะพาเดินไปต่อเด้อค่ะ ค่ะนุชขึ้นมาเขาลูกที่สองแต่ยังทันได้ถึงค่ะ มันขึ้นไปตรงนู้นอีกค่ะ เอาบรรยากาศ ก็เป็นทางให้เดินเด้อค่ะเห็นไหมนุค่ะ บรรยากาศรอบๆอันนี้ก็ทางเดินอีกฝั่งหนึ่งค่ะ